ถ้ากรีดอีกก็จะเอาให้ได้ดั่งใจแม่ไม่ให้นะแม่บอกยายแล้วนะแม่ให้ตามใจนะรู้ไหม รู้เรื่องไหม โอเคเออโอเคโอเคก็ดีแล้วรู้เรื่องก็ดีแล้วอย่าทำแบบนี้อีกนะ
พูดแล้ว มะลิหนูเหนื่อยแล้วนะ
อืมต้องฟังต้องฟังแม่บ่นหน่อยเข้าใจไหม โอเคไหม โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ เออ ดูดิ
โอเค
ดูมันดิ
เป็นไงล่ะเออ
มันรำคาญอ่ะพ่อ
นี่ คาน
สั่งหลายหน
เธอพูดเยอะแยะ
เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
พูดเยอะแยะมันก็รำคาญ
เดี๋ยวเถอะนี่คนให้ท้าย
นี่แหละกรรมตามสนอง
เป็นไงล่ะเออไปเลย
คนให้ท้ายเต็มไปหมดเลย ฮะเออกับแม่เหรอ
แม่งงหยุดได้เลย
เออกับแม่ได้ยังไงฆ่าเซ ฆ่าสิคะ รู้ไหมรู้ไหม เราอย่ามาเปลี่ยนเรื่องอย่ามาเฉยเฉยรู้ไหม
ได้ไหมรีบจังหวะนั้นอ่ะ
ได้
รู้ไหมคะ
โอ้โห
โอ้โห
เออ
เอออย่างนี้เลยโดนอบรมหน่อยนึงนี่